สวัสดีครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในเกม KartRider Rush Plus ก็เป็น Ginger Tournament ในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะฮะ โดยเราก็ได้คัดเลือกผู้เข้ารอบจากสาย A จนถึงสาย D Dog มาเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็เข้ารอบมาถึงรอบรองชนะเลิศ และจนมาถึงรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นั่นเองนะฮะ โดยในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็ประกอบด้วย บี บี นะครับ อีหมูเอิร์ธ เตยซัง สุดเอ๋อเด๋อ เจ เอ บี ชิบูย่านะครับ ตำรวจทางหลวงและใบไม้ร่วงนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นการแข่งขันในโหมดไอเทมเดียวทั้งหมด เจ็ด สนามนะฮะ เรามาเริ่มกันที่สนามแรกกันเลยนะครับ เป็นด่าน My High Motorway นะฮะ ซึ่งเป็นด่านที่ค่อนข้างสั้นและมีทางลัดด้วยนะฮะไปครับสนามแรกนะฮะ My High Motorway นะครับ โอ้ทุกคนเก็บของไปหมดเลยนะฮะ มีคนตกทางลัดนะฮะ เตยซังตกทางลัดนะฮะ เข้าสู่รอบที่สองนะครับ นำโดยชิบูย่านะฮะ ตอนนี้ ขึ้นทางลัดไปนะฮะ มีการสับเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้ย ผมตกนะฮะ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้โห ไปกันเร็วมากเลยครับ ขอจอดรอดูเลยกันนะฮะ ตอนนี้นำโดยบีบีนะฮะ จะมีการสับเปลี่ยนไหมฮะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะเข้าที่หนึ่งฮะ ใบไม้ร่วงที่หนึ่งนะฮะ ตามมาด้วยสุดเออเดอแล้วก็ไอหมู่เอิร์ธนะครับ โอ้โห มีการสับเปลี่ยนตำแหน่งตอนช่วงท้ายเกมอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ก็เป็นใบไม้ร่วงสามารถทำได้นะฮะ ได้อันดับหนึ่งไปนะฮะ สิบคะแนนนะครับ ตามมาด้วยสุดเออเดอเจ็ดคะแนนนะฮะ แล้วก็ไอหมู่เอิร์ธห้าคะแนนนะฮะ จบไปแล้วสนามแรกนะฮะสรุปคะแนนรวมตอนนี้นะฮะเป็นใบไม้ร่วงสิบคะแนนนะฮะตามมาด้วยสุดเออเดอเจ็ดคะแนนอิมูเอิร์ธห้าเตยซังสาม บีบีสองตำรวจทางหลวงหนึ่งและชิบูย่าศูนย์คะแนนนะฮะ มาต่อกันที่สนามที่สองกับด่านคลิฟวิวไฮนะฮะ ไปครับสนามที่สองนะฮะ มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะฮะ กำลังเข้าสู่จุดข้ามช่องว่างนะฮะ มีการใช้แมงเกิดขึ้นโอ้โหโดนไปแล้วครับใบไม้ร่วงตกเลยนะฮะ โดนแมงน้ำจากเตยซังไปหรือเปล่าเมื่อกี้นะฮะ กำลังถึงจุดที่ต้องกระโดดข้ามเหวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไม่มีใครตกนะครับ โอ้ยเกือบโดนกล้วยนะฮะ อ้าวตำรวจทางหลวงมีชนกำแพงฮะเกิดอะไรขึ้นครับหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดนะฮะมาแล้วนะฮะ ตอนนี้กรรมการวิ่งไม่ทันแล้วฮะ ตอนนี้ผู้เล่นกำลังเข้าสู่ช่วงรอบสุดท้ายของด่านที่สองแล้วนะฮะ นำโดยใบไม้ร่วงนะครับอ้าวสับเปลี่ยนขึ้นมาเป็นไอหมูเอิร์ธแล้วนะฮะ มาถึงช่วงสุดท้ายของด่านนี้แล้วนะฮะ จะมีการยิงกันเกิดขึ้นหรือเปล่ามีการใช้ไม้กั้นเกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้ใบไม้ร่วงขึ้นไปนำแล้วชิบูย่าสับขึ้นไปนำอยู่นะฮะใบไม้ร่วงยังนำอยู่ครับ ใบไม้ร่วงทำได้อีกแล้วนะฮะเป็นใบไม้ร่วงนะครับที่ได้อันดับหนึ่งตามมาด้วยเตยซังและบีบีนะครับ ใบไม้ร่วงได้ที่หนึ่งสองรอบซ้อนเลยนะฮะ ก็จะมีคะแนนนำไปที่ยี่สิบคะแนนก่อนเลยนะฮะตามมาด้วยเตยซังได้เจ็ดคะแนนนะฮะ แล้วก็บีบีห้าคะแนนนะครับ จบสนามที่สองไปแล้วนะฮะ ตอนนี้สรุปคะแนนรวมตอนนี้นะฮะ เป็นใบไม้ร่วง ยี่สิบ คะแนนนะฮะ ตามมาด้วยเตยซัง สิบ คะแนนนะฮะ ถัดมาเป็นสุดเอเดอร์และไอหมูเอิร์ธที่ แปด คะแนนเท่ากันนะฮะ ตามมาด้วย บี บี เจ็ด คะแนน ชิบูย่า สอง คะแนน และตำรวจทางหลวง หนึ่ง คะแนนนะฮะ มาต่อกันที่ด่านที่สามนะครับ กับด่าน Panda Paradise นะฮะ ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างง่ายเช่นเคยนะฮะ ไปครับสนามที่สามนะฮะ โอ้มีคนโดนแมงน้ำนะฮะ สุดเออเดอนะฮะ ตอนนี้นำโดยตำรวจทางหลวงนะฮะกำลังเข้าสู่รอบที่สองแล้วนะฮะ มีการใช้ไม้กั้นเกิดขึ้นนะฮะ สุดเออเดอวิ่งชนไปนะฮะ กำลังเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอนนี้นำโดยใบไม้ร่วงอีกแล้วนะฮะ สลับสับเปลี่ยนกับไอหมูเอิร์ธอยู่นะฮะ ถ้าด่านนี้ใบไม้ร่วงได้ที่หนึ่งอีกก็จะได้คะแนนนำลิ่วไปที่สามสิบคะแนนเลยนะฮะ มีการใช้ไม้กั้นนะครับ ถึงช่วงสุดท้ายของด่านแล้วนะฮะ ตอนนี้นำโดยชิบูย่านะฮะ ตามด้วยตำรวจทางหลวงนะครับ ต้องดูช่วงท้ายจะมีการฟ้าผ่าหรือเปล่านะฮะ หรือมีการใช้ปีศาจหรือเปล่าฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้ไนตัสและดูดกันรัวๆเลยครับ แล้วมีการใช้สายฟ้าเกิดขึ้นด้วยเป็นตำรวจทางหลวงเข้าที่หนึ่งไปนะฮะ ตามมาด้วยเตยซังและชิบูย่านะฮะ โอ้โห ดูดกันกระหน่ำเลยฮะช่วงท้ายนะฮะ เป็นตำรวจทางหลวงอันดับหนึ่งนะฮะ ตามมาด้วยเตยซังอันดับสองและชิบูย่าอันดับสามนะฮะ สรุปคะแนนรวมสามสนามตอนนี้นะฮะ เป็นใบไม้ร่วง ยี่สิบสอง คะแนนนะฮะ ตามมาด้วยเตยซัง สิบเจ็ด คะแนนนะครับ ถัดมาเป็นตำรวจทางหลวง สิบเอ็ด บี บี สิบ สุดเออเดอเก้า ไอหมูเอิร์ธแปด และชิบูย่า เจ็ด คะแนนนะฮะ มาต่อกันที่สนามที่สี่เลยนะฮะ กับสนามลัมเบอร์แจ็คเลนนะฮะ ก็เป็นสนามค่อนข้างง่ายเช่นเคยนะฮะ ไปครับสนามที่สี่นะฮะ อ๋อมีจอดรอนิดหนึ่งนะฮะ ชิบูย่าจอดปาน้ำเพื่อนนะฮะ กำลังเข้าสู่ช่วงทางตรงที่มีขอนไม้กั้นอยู่นะฮะ มีคนโดนน้ำนะฮะ บีบีโดนน้ำนะครับ ชิบูย่าพุ่งไปเก็บกล่องได้เลยนะฮะ เข้าสู่รอบที่สองแล้วนะครับตอนนี้ มีคนโดนน้ำอีกแล้วนะฮะ ไอหมูเอิร์ธนะฮะ อีกล้วยนะฮะ ไม่โดนนะครับ ไอหมูเอิร์ธหลบได้นะฮะ กรรมการก็หลบได้เช่นกันนะฮะ ตอนนี้นำโดยสุดเอเดอร์กำลังเข้าสู่รอบที่สามของสนามลัมเบอร์แจ็คแล้วนะฮะ โอเครอบสุดท้ายแล้วนะครับ มีหมอกบังนะฮะ ไม่เห็นว่าใครใช้ของอะไรเลยฮะ เอามีปีศาจแดงมาตรงขอนไม้นะฮะ จะมีใครมึนหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะฮะ ถึงช่วงสุดท้ายของด่านลัมเบอร์แจ็คแล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะ นำโดยตำรวจทางหลวงอยู่นะฮะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับหรือเปล่า มีการดูดขึ้นและชน ชนตอไม้นะฮะ โอ้โห สุดเออเดอชนตอไม้ไปนะฮะ น่าเสียดายมากเลยนะฮะ โอ้โห อุตส่าห์กดดูดขึ้นไปแล้วนะฮะ แต่ดันไปชนตอไม้นะฮะ เป็นเตยซังอันดับหนึ่งนะฮะ ตามมาด้วยตำรวจทางหลวงอันดับสองและใบไม้ร่วงอันดับสามนะครับ จบสนามที่สี่แล้วนะฮะสรุปคะแนนรวมตอนนี้นะฮะเป็นเตยซังยี่สิบเจ็ดคะแนนเท่ากับใบไม้ร่วงแล้วนะฮะ ตามมาโดยตำรวจทางหลวงสิบแปดคะแนนนะครับ บี บี สิบสอง ไอหมูเออสิบเอ็ดนะฮะสุดเออเดอเก้าและชิบูย่าแปดคะแนนนะฮะ มาต่อกันที่สนามที่ห้าเลยครับโอ้โหเป็นด่านแฮนดี้ฮาร์เบอร์นะฮะ ได้สนุกกันแน่ๆล่ะครับแบบนี้นะฮะ โอเคครับเริ่มครับด่านที่ห้านะฮะ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็จะเป็นด่านที่โค้งตัวยูโค้งวนไปวนมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีทางลัดสองจุดนะฮะ ต้องมีสติแล้วก็เล็งจังหวะให้ดีนะฮะ การใช้ไม้กั้นนะโอ้โหมีคนโดนระเบิดรัวๆเลยฮะ กล้วยครับโอ้โหกรรมการโดนจนได้นะฮะ เข้าสู่ทางลัดมีคนไม่เข้าทางลัดนะฮะ แล้วมีการดูดขึ้นไปแล้วครับไอหมูเอิร์ธนะฮะ กำลังเข้าสู่รอบที่สองนะครับเป็นสุดเออเดอนำอยู่นะฮะ ทุกคนมีจอดรอเอามีคนยิงกรรมการนะ ลอยแล้วเอามีคนดูซ้ำอีกครับ มีคนทำร้ายกรรมการนะฮะ โอเคเข้าสู่ทางลัดไปนะฮะ กำลังเข้าสู่รอบสุดท้ายของด่าน Handy Harbor นะครับ โอเคขอรีรอทุกคนไปก่อนนะฮะ กล้วยนะฮะเกือบโดนนะครับ ตอนนี้นำโดยไอหมูเอิร์ธนะครับ โอ้ปีศาจแดงมาตอนนี้ด้วยนะฮะเอาละครับ มีมึนกันบ้างนะฮะแบบนี้ มึนไหมฮะ เอ้ยไม่มีคนมึนนะฮะโห มีสติกันหมดทุกคนเลยนะฮะ มีการดูดขึ้นไปครับตำรวจทางหลวงนะฮะ เข้าเส้นไปแล้วครับเป็นไอหมูเอิร์ธอันดับหนึ่งนะฮะตามมาด้วยใบไม้ร่วงและเตยซังนะฮะ สรุปสนามนี้นะครับเป็นไอหมูเอิร์ธทำได้นะฮะที่อันดับหนึ่งนะครับได้สิบคะแนนไปนะฮะ ตามมาด้วยใบไม้ร่วงและเตยซังนะฮะ ผ่านไปแล้วห้าสนามนะครับตอนนี้สรุปคะแนนรวมตอนนี้ใบไม้ร่วงสามสิบสี่คะแนนนะฮะตามมาด้วยเตยซางสามสิบสองนะครับถัดมาเป็นไอหมูเอิร์ธยี่สิบเอ็ดคะแนนนะฮะตำรวจทางหลวงสิบแปด บี บี สิบสี่สุดเออเดอร์สิบสองและชิบูย่าเก้าคะแนนนะครับ และสนามที่หกก็มาถึงคาร์ดแลนด์พาร์คสตอรี่บุ๊กนะฮะ ไปครับสนามที่หกนะฮะ เหลืออีกแค่สองสนามเท่านั้นนะฮะจะจบเกมชิงชนะเลิศของ Ginger Tournament แล้วนะฮะ มีการใช้สายฟ้าเกิดขึ้นนะช็อตไปแล้วนะฮะ เข้าสู่รอบที่สองนะฮะ โอ้มีจอดปาน้ำนะครับดักปาน้ำใส่ทุกคนเลยนะฮะโอ้โหจังหวะสวยมากนะฮะ ตอนนี้นำโดยใบไม้ร่วงตามมาด้วยหมูเอิร์ธนะฮะ มีการดูดขึ้นไปแล้วฮะเข้าสู่รอบสุดท้ายของด่านคาร์ดแลนด์ปาร์คแล้วนะครับ หมอกเยอะจริงๆนะฮะ กำลังเข้าสู่ช่วงม้ากระดกนะจะมีคนโดนทับหรือเปล่าฮะไม่มีนะฮะ จอดรอผู้เล่นไปก่อนนะฮะช่วงสุดท้ายมีการดูดเกิดขึ้นก่อนแล้วนะฮะ ยังไงครับยังไงยังไงไอ้หมูเอิร์ธนำอยู่นะ เป็นเตยซังแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ถัดมาเป็นชิบูย่านะฮะโอ้โหเหมือนไอ้หมูเอิร์ธจะโดนที่กั้นหรือเปล่าฮะ โอ้โหอันดับตกไปเลยนะครับไอ้หมูเอิร์ธ ด่านนี้เป็นเตยซังอันดับหนึ่งชิบูย่าอันดับสองและใบไม้ร่วงอันดับสามนะฮะ โอ้โหเตยซังคะแนนลำดิ้วแล้วนะฮะตอนนี้ จบสนามที่หกไปนะฮะตอนนี้คะแนนนำโดยเตยซังสี่สิบสองคะแนนนะฮะตามมาด้วยใบไม้ร่วงสามสิบเก้านะครับ ถัดมาเป็นไอหมูเอิร์ธและตำรวจทางหลวงเท่ากันที่ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะฮะ ถัดมาเป็นชิบูย่าสิบหก บี บี สิบห้าและสุดเออเดอสิบสี่คะแนนนะฮะ และมาจบที่สนามสุดท้ายที่ Outer Orbiter นะฮะ เป็นด่านที่ไม่ยาวเช่นกันนะฮะ แต่ว่าจะมีจุดกระโดดก่อนเข้าเส้นนะฮะต้องระวังระเบิดน้ำช่วงสุดท้ายให้ดีนะฮะ ไปครับสนามสุดท้ายนะฮะ คือตอนนี้ที่หนึ่งที่สองครับแน่ๆก็น่าจะเป็นเตยซังหรือใบไม้ร่วงต้องชิงกันนะฮะ แต่ที่สามเนี่ยยังมีโอกาสกันอยู่นะฮะว่าจะเป็นใครนะฮะยังได้ลุ้นกันหมดทุกคนนะฮะ มีการดูดขึ้นไปแล้วครับไอหมูเอิร์ธนะฮะ เข้าสู่รอบที่สองในสนามสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้มีสายฟ้านะฮะ โอ้ยโดนแมงไปนะฮะสุดเออเดอนะครับ กำลังเข้าสู่รอบสุดท้ายครับปีศาจแดงมาแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นทางตรงนะฮะ ชิบูย่าปล่อยกล้วยทำไม กรรมการกินกล้วยอีกแล้วนะฮะ รอบสุดท้ายแล้วนะครับจะมาดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะฮะ โอ้โหกล้วยมาอีกแล้วนะฮะตำรวจทางหลวงนะฮะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะไอหมูเอิร์ธนำอยู่นะครับตามมาด้วยใบไม้ร่วงนะฮะ เตยซังแซงขึ้นมาแล้วฮะเอาละครับช่วงสุดท้ายนะฮะ เป็นไอหมูเอิร์ธอันดับหนึ่งนะฮะเป็นใบไม้ร่วงอันดับสองแล้วก็เตยซังอันดับสามนะฮะ เอาละครับใบไม้ร่วงทำอันดับได้ดีกว่าเตยซังนะฮะได้เจ็ดคะแนนส่วนเตยซังได้ห้าคะแนนนะฮะ อือหือ ได้ลุ้นกันหมดทุกคนเลยนะครับ สรุปการแข่งขัน Ginger Tournament ในซีซั่นที่หนึ่งนะฮะก็สรุปว่าเป็นเตยซังได้แชมป์ไปนะครับที่ สี่สิบเจ็ด คะแนนนะฮะ และอันดับสองเป็นใบไม้ร่วง สี่สิบหก คะแนนนะครับและอันดับสามก็คือไอหมูเอิร์ธสามสิบเอ็ด คะแนนนะฮะ ส่วนผู้เล่นคนอื่นไม่ต้องเสียใจไปนะครับจะมีคะแนนค่าในความนิยมให้คนละ ห้าหมื่น แต้มเป็นรางวัลปลอบใจนะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเตยซังด้วยนะครับที่ได้แชมป์ในรายการนี้นะฮะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของเตยซังผู้ได้อันดับหนึ่งและใบไม้ร่วงอันดับสองและไอหมูเอิร์ธอันดับสามนั่นเองนะฮะ เรียกมาขึ้นแท่นในบ้านกันนะฮะ <laughs> อย่างไรก็ตามในรอบหน้าอาจจะมีการจัดแข่งขันในนามช่องของ Ginger Channel อีกรอบหนึ่งนะฮะก็รอติดตามกันได้เลยนะฮะ ก็กด Subscribe ติดตามช่องของ Ginger Channel ไว้ก่อนได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ